โอเคครับสวัสดีครับก็อยู่กับผมต่อแต้มดัมซิ่งนะครับ ก็ เมื่อวานผมไปบอกให้รถไถมาไถ ยกร่องมันให้ครับนี่ก็มาเรียบทำเรียบร้อยแล้วก็ไม่เห็นรถไถครับมาไม่ทันนะผมมัวแต่ ตัดต้นมันครับ เอามาปลูกตรงนี้ก็ สามไร่ครับ เพิ่งซื้อไว้นะครับ เพิ่งซื้อไว้สามไร่ เพิ่งซื้ออาทิตย์ที่แล้ว นี่ฮะก็พอดีเจ้าของสวนยางนี้ เขาแบ่งกัน มันมีสามร่องครับสวนยางเนี่ยเขาแบ่งกันสามพี่น้องนะแล้วร่องนี้เขามาบอกว่าขายก็เลยซื้อ ก็ทำควบคู่ไปครับกับอาชีพรถดำเนาะน่าจะดีขึ้นอยู่ ฝั่งนั้นก็จะเป็นทุ่งนาผมครับ เป็นนาผม ทั้งหมดเลย สิบกว่าไร่ แล้วก็มามอเตอร์ไซค์แงดๆครับ <laughs> เนี่ยรถไถก็มาไถเรียบร้อยแล้วผมก็ จะเดินดูร่องมันนะ สวยอยู่ครับใช้ได้ อึ๊บอึ๊บ เออ นี่ครับ สามไร่ สามไร่ นิดๆ ก็ซื้อไว้ก็ไม่ได้บอกไม่ได้บอกราคาไม่ได้ครับ โอ้ยกยกร่องสวย สวยสวยสวยก็สวย ก็ปลูกยาวไปถึงทาง ตอนนี้ก็ผมให้เขามันเป็นสวนยางเก่าครับนี่มันเลยมีดินเก่าตรงนี้เนาะ ผมให้เขาไถ วันนั้นมามาลงผานสามเอาโตยางออก ลงผานสามเสร็จก็ ดันโตออกแล้วก็มาลง ยกไถแล้วก็ยกร่องครับ ไถผานธรรมดาแล้วก็ยกร่อง ตอนนี้ผมก็ให้เขาเหลือไว้เอาไว้ให้รถถอยเข้ามาได้ครับเอาไว้มาใส่ปุ๋ย ไว้มาใส่ปุ๋ยใส่อะไร ก็จะมี กระท่อม กระท่อมตัวนี้ก็ไม่ได้เรานะครับ มันน่าจะอยู่ฝั่งเรานะกระท่อมเนี่ย แต่มันอยู่ฝั่งเขาก็เลยซื้อไม่ได้กระท่อมนะแต่ได้สระครับได้สระด้วย ไม่รู้มีปลาไหมเดี๋ยว จะลองมาสูบ ช่วงสงกรานต์ลองมาสูบดู น่าจะไม่มีครับน่าจะเรียบร้อยหมดแล้วโดนช็อตโดนอะไรหรือเปล่า ก็มี ลุงมาอาบน้ำให้ควายครับ กับวัว ใครไม่รู้ ก็ดีครับซื้อได้สระด้วยมีลูกรังนะน่าจะขุดลึกครับบัวขึ้น เสียดายนะเขาขุดไปแล้ว ถ้ายังไม่ขุดนี่เสร็จผมขุดเหมือนเดิมอะ นี่ครับ น้ำพักน้ำแรงครับ หลังจากรถชนก็ หลังจากรถชนแล้วก็มีเรื่องดีๆเข้ามาอยู่ ถือว่าฟาดเคราะห์ไปครับฟาดเคราะห์ เอา ฟาดเคราะห์เจอโชคร้ายเพื่อต้อนรับแต่ โชคดีเนาะ ก็รู้สึกภูมิใจอยู่ <laughs> เออ เดี๋ยวพรุ่งนี้จะพาคนงานมาลงปลูกครับนี่ผมก็จะมาปลูกด้วยนะ จะเริ่มทำสวนทำไร่ละ ให้มันมีรายได้เข้าทุกทางนะครับ โอเคครับพี่น้องก็ สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับก็มาให้ดูครับตอนนี้หลังจาก ระหว่างช่วงรอซ่อมรถครับยังทำอะไรไม่เสร็จเราก็ทำอาชีพเสริมไปก่อนเนาะ ทำหลายๆอย่างเอา แต่ตอนนี้ตอนแรกผมว่าจะไถปลูกครับแต่ว่า มันแห้งแล้วไม่ทันแล้วน่าจะปลูกไม่เกิดครับตอนแรกว่าจะไถปลูกมันหมดเลย ว่าจะปลูกมันนาครับตรงนี้ แต่มัน แม่บอกว่าแห้งแล้วครับ ดินมันแห้งแล้วไม่ทันแล้วปลูกตอนนี้ก็น่าจะตายหมด ฝั่งนั้นก็จะเป็นนาทุ่งนาของเสี่ยตินนะครับฝั่งนู้น ติดกับผมเลยตอนนี้ก็ที่เสี่ยตินมาเกี่ยวให้ผมเลย เนี่ยตอนนี้ที่เสี่ยตินมาเกี่ยวให้ ฝั่งนั้นก็จะเป็นนาเสี่ยตินครับนะ ฝั่งนั้นจะเป็นทุ่งนาเสี่ยติน ใช่ฮะ โอเคครับผมพวกเราก็ใส่ชุดสีชมพูมาด้วยเนาะ อันนี้ โอเคครับก็สำหรับคลิปนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้นะครับก็ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามด้วยครับ เดี๋ยวจะลงคลิปบ่อยๆเดี๋ยว วันทำสีรถเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับโอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับบ๊ายบาย